วันนี้ทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่กันในเกม Line Ranger นะครับ ก็ตอนนี้นะครับ เราก็มีเพชรอยู่ที่ หกพันสองร้อย เพชรนะครับ จากการที่ไปเติมมา หกพัน นะครับ ก็ อี พี ที่แล้วที่เราสุ่มเอมิเลียโลเพิ่ม rate ไป เราไม่ได้ฮะ สิ่งที่ได้กลับมาคือตู้การันตีมาหนึ่ง หนึ่ง หนึ่งตู้ใช่ไหมครับ แล้วพอผมกดไปแรมก็ออกมานะครับ ซึ่งทำไมไม่ใช่เลม <laughs> เกลือกันไปฮะ เมื่อ อี พี ที่แล้ว ตอนนี้เราสุ่มกันไปแปดรอบนะ เดี๋ยวเรามาลุยต่อกันเลยดีกว่า เดี๋ยวนี้ผมคราวนี้ครับ ผมจะไม่กดตู้เพิ่มเรทนะครับ รู้สึกมันดูไม่ได้เพิ่มหรือเปล่า <laughs> เห็นมันขึ้นว่าเพิ่มนะ แต่ดวงผมมันไม่เพิ่มไง งั้นฉะนั้นเราจะไปกดตู้ตู้นี้กันนะครับ เพราะตู้นี้เนี่ยมันเป็นเพิ่มเรทเอาเลมกับเบียทิสใช่ไหม ซึ่งสิ่งที่ผมต้องการคือเอมิเลียตัวหลักของเกม ตัวนี้สำคัญมาก และตู้นี้มันมีเอมิเลียครับ แต่ตู้เพิ่มเรทมันหมดไปแล้วนะ ของเอมิเลีย โอเคฮะ เดี๋ยวเรามากดกันเลยดีกว่าฮะ ได้แค่ยี่สิบโล ขอให้แบบเหลือทำอาหารครีมไปสุ่มพวกเคียร์เจ็ดดาวนี่ไง อย่าหวานเคียร์เลยเคียร์แรกเกลือด้วย <laughs> มาโลแรก เราไม่รีบฮะ เรากดได้เรื่อยๆฮะ อย่างน้อยก็ต้องได้เล็มกับเอมิเลียตัวหกพันเพชรโอ้ <laughs> เปิดมาได้เต่าเลย มา เล่นน้ำไปเอาแรมอีกแล้ว แรมตัวที่สองครับตอนนี้ เล็มมาหน่อยอะแรมมาแล้วเล็มลงมาแล้วเอาละขาวไม่เอาโอเคหมดฮะโลแรกมวลชาการ เปิดมาโลแรกได้แรมแล้วจากอีพีแล้วได้มาตัวหนึ่งคราวนี้ได้เป็นตัวนึงฮะไม่เอาแรมได้ไหมเนี่ยไอดีนี้มัน <laughs> ต้องเอาแรมหรือไงเนี่ยขอเล็มขอเล็มเล็มเอมิเลียแหละเอมิเลียเล็มฟองสบู่โอ้ไม่เอาโอ้ย่อยฮะเจ็ดดาวเจ็ดดาวรัวๆโอ้พีบาโนน่าเลือดร้อนโอ้โหตอนนี้แหละหัวร้อนแล้วไซมอนโอ้โหเกลือ <laughs> ไปออกกันฮะยาวๆกาลาสีเมอรี่แมวกวักน้ำกระโยธินโอ้โอ้โอ้อันนี้คือจริงอ่าเมียทิศมาแล้วเออยังไม่มีเดี๋ยวนั้นก็ได้มาเล็มโอ้โหโอ้โหทำไมได้ตัวที่มันนอกเมตาวะ <laughs> โอ้ยได้ยากจังโอ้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 นี่เริ่มเค็มแล้วนะทำจริงกูการันตีมายังอีกสองรอบอีกสองรอบใช่ไหมได้งั้นต่อกันเลยดีกว่าเอ้ยไม่ใช่ตัวนี้ไม่ใช่ตัวนี้เออ หนึ่งล็อกเก็ตชาว ค่อยๆฮะเริ่มเปลืองแล้วนะ สาม สี่ห้าหกเจ็ด เทคสเปียร์โอ้เหลือเกิน ไปต่อฮะรัวๆ โอ้โหทำไมมันได้ยากจังวะ คนละโพนอะไรขนาดนั้น โอ้ เหลือเกิน ถามจริง อะไรอะขนาดนั้นเกม มาฮะการันตีมาแล้ว ขอเป็นเลม แล้วก็เอมิเลีย เออ ค่อยๆเออนั่นแหละ <laughs> มาแล้วฮะ เอมิเลียฮะเอมิเลียเอมิเลียตันมาแล้ว เออต้องอย่างนี้นี่ โอเค เราไปต่อกันเลยดีไหม หาเลมอีกตัว ซึ่งการันตีของอาวุธนะครับเราต้องสุ่มให้ได้ สิบห้ารอบหรือเราจะไปเปิดเกียร์นี้ ผมอยากโลภเอาเลมอะ คือถ้าเราสุ่ม สามพัน เพชรเราได้เกียร์อย่างน้อยเจ็ดดาวหนึ่งชิ้นนะ หรือแบบสุ่มสามรอบแล้วกัน ถ้าไม่ได้ก็ไปเคลียร์กันเลยดีไหม หรืออยากได้คู่เทพอ่ะเลมก็ต้องมาปะวะ เออ มาเราขอสักสามรอบให้เหลือสามพันเพชรนะ เดี๋ยวเราค่อยมาเปลี่ยนใจทีหลังนะถ้าแบบ ได้เอมิเลียร่างแรกมาก็ดีใจแล้ว สอง อันนี้ตู้เพิ่มเรทเลมนะ โอ้โห ผู้มีเขาดัมปี้ อ่ะฮะ ต่อกันเลยฮะ กาชา กาชา สวมผ้าปิดตาจระเข้งับนิ้วนักผจญภัยแวมไพร์ นักมู โอ้โห ทำจริง เอ็ดเวิร์ดแคลป รถศึกมายากลไฟเรือเป็ดเลือดร้อน โอ้โห เกินไป เอาการันตีใช่ไหมเล็มอ่ะ เราเลี้ยวไปตู้อาวุธกันหน่อยดีไหม เดี๋ยวดูเลทกัน อันนี้เสื้อไหล่เจ็ดดาวของเพียทิศ ผ้าคลุมเพเทลกิอุส ศูนย์จุดเก้า อันนี้มันจะเพิ่มเรทของชุดเมดเลม เอาดีไหม อ่า ไปฮะ ขอโลนึงก่อน เอ้ยลาวา กันโลสไนเปอร์โอ้ดาวมารัวๆเออก็ยังดีอ่ะ แต่คิดดาวไม่ออกอ่ะ <laughs> มันได้ยากครับตู้นี้ แล้วการันตีเรา สิบแปด ไม่พอฮะ สิบรอบเราได้ประมาณยี่สิบแปดนะ แต่เราจะเอาเล็มอะเอาเล็มดีไหม เดี๋ยวตัวอาวุธค่อยว่ากัน อ่ะงั้นต่อเลยดีกว่า เล็ม เล็มจ๋า เล่นน้ำ เฮกสเปียร์ แชมเปญ มาสเมโลโตขึ้น โอ้โห เค็มจริง ออกกันรัวๆอุโรหิต มัน ตัวแต่ละตัว เออ เออ เออเนมิโลดอนโอ้โหก็มาเอ้ยแรมมาตัวที่สามแรม มาทำไม มาทำไมมาทำเพื่ออะไร เออเดี๋ยวหุยเลือดร้อนเลือดร้อน มีอ่างนะมาสเมโลโอเค ออกกันเลยฮะรัวๆโคตรสึกเอ้ยเอ้ยเวียทิตล่างเอาต้า เอาต้าเข้ามาขอเล็มมาโอ้โหเล็มเล็มอย่าเล่นตัวน้องมาเหอะ เมอร์รี่ ฮิโก้เออเล็มมาแล้วอือหือพอแค่นั้นแหละ เออแค่นี้แหละยากตรงไหน <laughs> มาฮะ เพิ่มเลทเกียร์ ชุดเมดเล็มต้องมาละ เออวันนี้จัดเต็ม ถือว่ายังไม่เคลียร์สุดฮะ แต่เขาหมดไปเยอะฮะแรกๆมานี่สุ่มไม่ออกเลยเออห้าดาว กดแบบไม่ทันอักตัวเจ็ดดาวมาหน่อย โอ้โหหกดาวอะ เอ้ยอ้าว โมลีโอนาด เฮ้ย นานแล้วนะ <laughs> เจ็ดดาวเนี้ย ขออีกอันได้ไหม เออ โหตู้นี้เกลือ พอเจ็ดดาวมาห้าดาวมารัวๆเลย ไปต่อเรือโค้ดคลาสสิกไม่เอาแม็กนัมป้าบป้าบป้าบ โอ้โหเกลือทิ้งเกลือทิ้งเฮียก็เกลือ ขอหน่อยเถอะ เออเออ หืมหมดแล้วนั่นน่ะ <laughs> หมดแล้วแห้ง ป้าบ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  โอ้โหเกินไปเกินมุยมุย หมดแล้ว มาทางท้ายค่อยๆคนฮะเหมือนเรารีบไปไหนฮะตู้เกียร์นี่ไม่ใช่สุ่มกันง่ายๆนะ เฮ้ยคาถาของราชินีซารี หนีเปล่า ไม่น่าเอาเอาเจ็ดดาวได้ไหม สามโอ้โหสี่ห้าโอ้โหโอ้โหโอ้โหเกลือเกิน ได้ยากจังว่าเคลียร์ฮัลโหลเคลียร์ อือหือ ทีม Ranger สุ่มไปยี่สิบสี่รอบแล้ว ก็ประมาณ เจ็ดพัน เพชรแล้ว เฮียสุ่มไปเจ็ดรอบขาดอีกประมาณ สองแปด สิบหก พันหกร้อยเพชร โอ้โห ค่อยๆเก็บไปฮะ พันหกร้อยเพชรได้ชิ้นหนึ่ง ต้องเอาให้ได้ฮะชิ้นหนึ่งก็ยังดี เออ งั้นเดี๋ยวเราไปสุ่ม ตู้ลีโอนาร์ดกันต่อเลย ตู้ลีโอนาร์ด อยู่ไหนอยู่นี่อันนี้เออ เอาหน้าเมิ่มเมิ่มมา ขอเอาแบบ กบเอาหน้าเมิ่ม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 อ่ะเอ้ยแปดดาวเออเอาหน้ามา ไม่เอาเจ็ดดาวเจ็ดดาวไม่ใช้ อือหือ โอ้อันนี้ก็ไม่ใช่ได้ฮะได้เอาต้ามาอันนึงก็ยังดี เจ็ดเอาต้า โอ้โหเจ็ดดาวแปดดาวเจ็ดดาวเจ็ดดาวเอออือหืออย่างน้อยแปดดาวหน้าก็มา ขอขอมากกว่าหนึ่งตัวได้ไหม อืมสองโอ้เจ็ดดาวมามาสไตล์เดิมมะเนี่ยมาสไตล์เดิมเลยเฮ้ย ก็ไม่เพจตู้เมื่อกี้หมดนะ ถามจริงแป๊บนึงฮะ หนึ่ง สองสามสี่ห้าหกเจ็ดไป ภาพโอ้โหก็มีเพจ เฮ้ยแปดดาวมาแล้ว เออ ขอแปดดาวชิ้นเออนั่นแหละสวยอือหือตัวนี้คุ้มตัวนี้คุ้มเอาใหม่ฮะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด เออค้างอย่างนี้ไปลุยต่อ อืมเจ็ดดาวไม่เอา เออนั่นแหละสวย เอาอีกตัวแปดดาวเอาหน้าเอาหน้า เอาหน้าโอ้โห หมดแล้วฮะ หมดรัวๆเลยฮะ เออเออ เออคือให้สุดฮะอย่างน้อยก็ได้มา โอเคฮะ เราก็ได้ตัวคอลลาโบครบทุกตัวเป็นที่เรียบร้อยนะฮะตอนนี้เดี๋ยวเราไป จัดทีมให้ทุกคนดูกันนะว่าเราได้ครบทุกตัวแล้วนะ โอเคเดี๋ยวเราไปเรียงกันเลยดีกว่า หาแป๊บหาแป๊บหาแป๊บนี่แรม แรมได้มาสามตัวโคตรเยอะ หืมเมียทิศมาเมียทิศเมียทิศ อ่า นี่ตัวร้ายตัวร้ายประจำเรื่องเพเทลฮิวส์ มาน้องเลมน้องเลมนี่ฮะ เอมิเลียตันอยู่ไหน เอมิเลียตันหายไปไหน โอ้นี่ double แรมฮะตอนนี้ อยู่ไหนน้องเอมิเลีย โอ้ โอ้เพียทิศอีกตัว แต่มันร่างธรรมดา นี่เจอแล้วฮะเอมิเลียตันนะฮะตอนนี้เราได้ครบ collabo เป็นที่เรียบร้อยนะ ตอนนี้นะฮะแรม เฮียก็ใส่ไปงั้นๆนะฮะ ของมันไม่ค่อยมีฮะเพิ่งกลับมาเล่นเบียทิศนะครับแล้วนี่ก็เพเทลยุทธแล้วก็เลม แล้วก็เอมิเลียนะฮะเดี๋ยวเราไปอัปเกรดน้องเอมิเลียก่อนเลยฮะตัวนี้จำเป็นนะที่ต้องอัพ โอเคฮะ เดี๋ยวเราเพิ่มลีโอนาร์ดไปเลยลีโอนาร์ด ไปเลยกบเขียว กบเขียว เดี๋ยวเอา ร่างหกดาวมาอัพก่อน โอเค เราฟาร์มมาเยอะได้ไว้มาเยอะเลย ฟาร์มเวลมาฮะด่านนี้ ปาบปาบปาบ เอาไปเลย max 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 เดี๋ยวผมขอเช็คก่อนนะครับเพราะผมไม่ได้กลับมาเล่นนานนะเหมือนว่ามันจะ max ที่ อ๋อใช่มัน max ที่แค่นี้จริงๆเราก็สามารถไปอัพ ขั้น ultra ได้ฮะซึ่งของเรายังไม่พอนะฮะตอนนี้เดี๋ยวเราก็ไปฟาร์มเพิ่มกันนะฮะ เรื่อยๆฮะ เดี๋ยวเราจะทำเอมิเลีย max hyper สองร้อยสี่สิบให้ได้แล้วก็เก้าดาวค่อยว่ากันนะ เดี๋ยวเล็มก็เดี๋ยวไปปั้นนะโอเคคลิปก็ประมาณนี้ฮะกับการสุ่มนะครับ ก็ถือว่าเราได้ครบ collabo มานะแต่ แต่เกียร์ก็ เกลือฮะเราเกลือฮะเกียร์ซึ่งสงสัยต้องเหมาการันตีสิบห้ารอบแน่ๆเลยต้องได้เกียร์ชิ้นหนึ่งแล้วซึ่งเกียร์ที่การันตีให้มาคงจะไม่ใช่ชุด maid เล็มแน่ๆครับผมเดาได้เลยว่าทางเกมจะให้อะไรมา เออ มันไม่ให้มาง่ายๆหรอก <laughs> เดี๋ยวเราจะประหยัดนะฮะเราค่อยๆสุ่มตอนที่มันใกล้ แบบใกล้ออกดีกว่าเพราะเกียร์อันนี้มันจำเป็นจริงๆครับเพราะมัน ของมันดีจริง status โคตรดี โอเคฮะก็ประมาณนี้การสุ่ม collabo นะ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะ ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์นะครับ โอเคฮะเดี๋ยวเจอกันใหม่ part หน้าครับสวัสดีครับ